การส่งไฟล์ระหว่าง PC เครื่อง Mac หรือ Linux นะ ไปให้ Android หรือพวก iPhone พวก iPad นะ เราสามารถใช้โปรแกรมนี้ได้เลย LocalSend ก็ Android ก็ไปโหลดใน Play Store ส่วนของ iPhone ก็ไปโหลดใน App Store นะ ส่วนในของ PC เราไปโหลดอยู่ในลิงก์เลย localsend.org ก็เลือกโหลดเอา จะเป็นของ Windows ของ Mac หรือของ Linux พวกอะไรเนี่ย ก็ดาวน์โหลดได้เลย ดาวน์โหลดมาติดตั้ง พอติดตั้งแล้ว ทีนี้เครื่องไหนจะรับแล้วก็อยู่ที่หน้า Receive ส่วนหน้าไหน ถ้าใครจะส่ง ถ้าในกรณีที่เราจะส่งจากคอมพิวเตอร์นะ เห็นไหมเราเข้าไปที่ Send นะมันจะเห็นตัวที่มันจะรอรับอยู่ ก็คือมีเครื่องของ iPhone แล้วก็ของ Android มันรอรับอยู่ แต่ถ้าเราไปดูที่ของโทรศัพท์เห็นไหมครับ ถ้าเราเข้าไปที่โหมด Send โหมดส่ง มันจะเห็นแค่ตัวเดียว ถ้ามันเห็นตัวเดียวเราลอง refresh ดู เห็นไหมมันจะเจอ 2 ตัวแล้ว ถ้าสมมติว่าผมจะส่งรูปจาก Android ตัวนี้ไปให้ใคร ไปให้ PC เห็นไหมครับ PC ก็จะขึ้น ก็กดรับได้เลย เอาไปให้ iPhone เลือกไฟล์นะครับ iPhone ก็จะขึ้นเหมือนกัน ก็กดรับ ก็เสร็จแล้ว โซตัวนี้ส่งเร็วมากนะ ไฟล์ใหญ่ๆก็ส่งได้หมดเลย หรือแม้กระทั่งเราจะส่งจากคอมพิวเตอร์ไปให้ก็ได้ บอกคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นโฟลเดอร์ไหม หรือว่าเป็นไฟล์ ถ้าเป็นไฟล์นะ อย่างเช่น เอาไฟล์ Document สักตัวหนึ่งแม่ iPhone เห็นไหม iPhone ก็จะขึ้นแล้ว กดรับไฟล์ตัวนี้เอาไปให้ Android ตัวนี้ก็รับได้เหมือนกัน ง่ายๆ